สวัสดีครับท่านผู้ชม วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ค่ำคืนวันนี้ก็คืนที่ 34 ของการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ค่ำคืนนี้หลวงตาบุญชื่นพักจำวัดที่วัดศิลามงคล อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นวันแรก คลิปของเมื่อวานนี้แอดมินก็ได้เรียนท่านผู้ชมว่าเหลืออีก 6 กิโลเมตรก็จะพ้นเขต จังหวัดเลยนะครับ ก็เข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์เรียบร้อย ระยะทางธุดงควัตรวันนี้ 22 กิโลเมตร จากจุดสีขาวข้างบน ลงมาตามถนนตรงลงมาข้างล่างนะครับ ถนนหมายเลข 21 ซึ่งเป็นถนนสายหลัก จากจังหวัดเลยเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะมุ่งตรงมาสู่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นถนนหลัก หมายเลข 2 ตัว ระยะทางรวม 34 วันเนี่ยก็ได้ระยะทาง 619 กิโลเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็ 20 กว่ากิโลเมตรต่อวัน เส้นทางวันนี้ ในการธุดงควัตรก็มีทั้งแดดทั้งฝน พื้นที่ก็เต็มไปด้วยภูเขานะครับขึ้นเขาลงเขา พื้นที่ ไม่ได้เรียบเหมือนถนนทั่วๆไปนะครับ จังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็ขึ้นชื่อของภูมิประเทศที่สวยงามนะครับ แม้จะลำบากแต่ก็เต็มไปด้วยความสวยงาม เราจะดูผ่านดาวเทียมนะครับ พื้นที่วัดศิลามงคลนะครับ นี่ดูจากข้างบนก็ซูมลงไป แล้วก็ดูสตรีทวิว ซึ่งอันนี้เป็นของ Google Earth นะครับ วัดศิลามงคล ตั้งอยู่บ้าน หินฮาว หมู่ที่ 3 ตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ วัดนี้สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มนี่ก็มีที่ดินในการตั้งวัด35 ตารางวา อาณาเขตทิศเหนือยาว 5 วา ติดต่อกับ ถนนหลวงนะครับ ทิศใต้ยาว 2 เส้น 5 วา ติดต่อกับถนน ศิลามงคล ทิศตะวันออกยาว 3 เส้น 3 วา ติดต่อกับถนนสายไหม ทิศตะวันตกยาว 3 เส้น 3 วา ติดต่อกับ คลองน้ำพุง มีที่ธรณีสงฆ์จำนวน 1 แปลงเนื้อที่ 6 ไร่ 1 งานนะครับ วัดนี้สร้างขึ้นเป็นวัดนับตั้งแต่ปี 2280 ชาวบ้านเรียกว่าวัดหินฮาวตามชื่อของหมู่บ้าน ซึ่งที่วัดนี้มีหินลักษณะเป็นเหมือนราวยื่นเป็นสันกำแพงออกไปจากริมบริเวณวัดถึงลำน้ำพุงยาวประมาณ 55 เมตร โดยมีพระครูผาธรรมเป็นประธานจัดสร้างวัด ท่านก็ได้ย้ายไปสร้างที่วัดทุ่งธงชัยตำบลหล่มเก่าต่อไป วัดนี้นับเป็นวัดชนิดมีวิสุงคามสีมาแล้วนับตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 2500 อุโบสถจัดสร้างใหม่พ.ศ. 2514 แทนหลังเก่า แล้วก็ได้สร้างขึ้นในที่เดิมนะครับ เจ้าอาวาสก็มีพระบัวชิตมาโรรักษาการปกครองวัดนี้ นี่ก็เป็นประวัติโดยสังเขปของวัดศิลามงคล ค่ำคืนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธก็ได้ธุดงควัตรมาพักจำวัดที่วัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นหลวงตาพักจำวัดที่เป็นธรรมยุทธ์นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็โดยเหตุผลที่ระยะทางที่พอเหมาะพอดี ระยะทาง 22 กิโลเมตร ถ้าเลยจากนี้ไปก็จะอีกไกลนะครับ หรือถ้าใกล้กว่านี้ระยะทางก็จะสั้นเกินไป จึงเป็นระยะทางที่เหมาะสมที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธจะพักจำวัดเพื่อสวดมนต์ทำวัดเย็นปฏิบัติกิจของสงฆ์ รุ่งเช้าหลวงตาก็จะออกธุดงค์ตอนเช้านะครับ ขณะนี้หลวงตาก็นิยมที่จะออกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตี 5:30 หรือประมาณก่อน 6 นาฬิกาก็เดินธุดงค์ตามเส้นทางบิณฑบาตกันตามถนน เมื่อบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยก็ฉันกันบริเวณจุดพักนะครับ ฉันเช้าเสร็จ ให้ศีลให้พรกับโยมอุปถากนะครับ แล้วก็ผู้ที่เดินตามมาก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เดินตามมา ในช่วงวันหยุดนี้ก็จะมีชาวบ้านคำศรีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะเดินทางมาร่วมเดินกับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ ครั้งหนึ่งหลวงตาเคยไปจำพรรษาที่ป่าช้าบ้านคำศรีตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรี ครั้งนี้ชาวบ้านก็จะมาร่วมเดินด้วยนะครับ ก็เป็นระยะเวลาสั้นๆ ก็จะมีคนเข้ามาร่วมเดินแล้วก็กลับไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัว ใครว่างก็จะมา หลวงตาก็จะใช้ระยะเวลาในการเดินธุดงค์นี่อีกหลายวันนะครับ หรือจะบอกว่าหลายเดือนนี่ก็คงจะไม่ผิด เพราะระยะทางนี่ก็ค่อนข้างไกลนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่เป็นวันแรก เส้นทางมุ่งลงทางใต้ของภาคอีสานนะครับ จากเพชรบูรณ์เนี่ยก็เข้าสู่ชัยภูมิโคราช กาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ด ไปทางตะวันออกอุบลราชธานีนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูในแผนที่เส้นทางที่หลวงตาบุญชื่น ได้ เขียนเอาไว้นะครับแอดมินก็ได้นำเสนอเป็นระยะระยะ วันนี้เราได้ชมบรรยากาศ ทั้งเปียกทั้งแดดทั้งฝนนะครับก็ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ ก็ให้หลวงตาบุญชื่นมีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงทุดงได้ในระยะทางไกลๆ แล้วก็ขอให้คณะ ผู้ติดตามทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีไข้ อย่าได้เป็นหวัดเป็นไอในระหว่างการเดินแม้อากาศจะเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ขอบคุณคุณหมงอินดี้ที่อนุเคราะห์ข้อมูลพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ